ค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้สูงอายุที่ป่วย ตกอยู่ประมาณเดือนละเท่าไหร่ เพื่อนๆทราบกันหรือเปล่าคะ วันนี้อยากจะมาแชร์เรื่องค่าใช้จ่ายสำหรับการดูแลผู้สูงอายุเนาะที่มีการเจ็บป่วยหลังจากอัมพฤกษ์อะที่เราจะต้องมาดูแลที่บ้านเนี่ย ตกแล้วจะเป็นค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่
อันแรกเลยถ้าไปหาหมอ ถ้ามี ประกันสุขภาพหรือว่าป่วยแล้วผู้ป่วยที่มี ลูกหลานเป็นข้าราชการหรือได้สวัสดิการที่ cover ถึงพ่อแม่อันนี้ค่าใช้จ่ายอันนี้อาจจะไม่มี แต่ว่าถ้าเป็นคนปกติเนาะที่ไปหาโรงพยาบาลแบบกลางๆเอกชนแบบกลางๆเนี่ยก็เตรียมไว้เลยเนาะทุกๆ3เดือนก็จะมีค่าใช้จ่ายอย่างเช่นการ check up ต่างๆนานาเนี่ยตีเฉลี่ยก็ประมาณ เดือนหนึ่งเนาะเตรียมไว้ก็ตกประมาณ10,000อย่างที่2ก็คือเรื่องค่ายาเนาะค่ายาเนี่ยอย่างที่บ้านเนี่ยก็ซื้อก็ตกประมาณเฉลี่ยเดือนละ 7,000 นะ3เดือนไปหาทีนึง นะคะ ค่าใช้จ่ายตัวที่3
ก็คือเรื่องกายภาพ กายภาพเนี่ยจะเยอะนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่จะตกอยู่ประมาณครั้งละพันน่ะ ครั้งหนึ่งก็1ชั่วโมง บางคนที่ลูกหลานดูแลให้ได้เนี่ยก็ถือว่าดีมาก แต่ถ้าคนไหนที่ พึ่งศูนย์กายภาพต้องการหมอกายภาพในการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องอ่ะ ก็เตรียมไว้เลยเดือนหนึ่งก็สักประมาณ 7,000 คือที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือพาไปหาอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็ประยุกต์โดยการที่ให้น้องที่ฟิตเนสอ่ะ มาช่วยดูที่บ้าน เพราะว่า เรากับพี่เลี้ยงที่ดูแลเนี่ยก็ทำกันเองด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง แต่บางครั้งก็ทำบ้างไม่ทำบ้างเนาะ เพราะคนคุ้นเคยกันบ้างเนี่ยกันมากๆเนี่ยมันก็จะยากในการทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็จะต้องเตรียมไว้นะคะ ถ้าไม่ดูแลเอง แล้วอยากจะจ้างคนมาดูแลเนี่ย ก็มีแน่นอนเลย อย่างที่บ้านเนี่ย ก็ประมาณ15,000 16,000อะไรเงี้ย อันนี้ไม่ได้จ้างแบบพม่ามานอนด้วยทั้งวันทั้งคืนนะคะ จ้างมาเฉพาะ daytime แล้วก็มาอยู่จันทร์ถึงศุกร์ แต่เท่าที่ได้ยินมานะว่าถ้าเกิดส่งไปอยู่ศูนย์เนี่ย ค่าใช้จ่ายเยอะกว่านี้เยอะนะคะ ค่าใช้จ่ายถัดไปก็จะเป็นเกิดพวกอะไรพวกเนี้ย พวก accessory ต่างๆที่ต้องซื้อ แล้วก็มาใช้ตลอดเวลาเนาะ
เรื่องอาหารเสริมก็ตกประมาณ 5,000 5,000 6,000 กว่าบาท โดยรวมตัวเลขคร่าวๆอ่ะก็จะอยู่ที่ค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็เดือนละ 50,000 แต่ละบ้านก็จะมีค่าใช้จ่ายไม่เหมือนกันนะ บางบ้านก็บางคนก็ให้ พี่น้องหรือหลานหรือญาติที่เป็นผู้สูงอายุลาออกแล้วมาดูแล เป็น full time ไปอะไรเงี้ย บางคนก็ส่งศูนย์อะไรเงี้ยก็อาจจะเยอะกว่านี้น้อยกว่านี้นะคะ แต่เนี่ยมันทำให้เราคือพวกนี้ไม่เคยคิดมาก่อนเนาะว่ามันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เอาจริงๆก็ต้อง ก็พอสมควรนะ ถ้า มีบางคนที่รับผิดชอบเพียงคนเดียวอะไรเงี้ย มันทำให้สะท้อนมาหาที่ตัวเองว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราเกิดจะป่วยอย่างเงี้ยเหมือนกัน เนาะ คือสะท้อนมาว่าถ้าเกิดเราป่วยอย่างเงี้ยในอนาคต เราไม่มีครอบครัวด้วยไม่มีลูกหลานดูแล มันจะต้องเป็นสักเท่าไหร่ วันนี้มาคุยให้ฟังนะ อาจจะมองดูเป็นเรื่องซีเรียสแต่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าสำหรับคนที่ยังไม่มี ผู้ป่วยเนาะ ที่เป็นญาติผู้สูงอายุต้องดูแลก็ให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะ หรือถ้า ญาติยังไม่ป่วยพ่อแม่ยังแข็งแรงดีก็เตรียมตัวไว้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครว่าเงินไม่สำคัญไม่จริงนะคะ จะต้องเตรียมไว้เลยว่าเราจะทำให้ดีที่สุดในการในวันนั้นมาถึงได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ย